วันนี้เป็นครั้งที่56ประจำวันที่4มกราคมพุทธศักราช2569ธรรมเจ้าพระสุรชญญัยยานิเวโรจัตตุรงระหัส299เเปริงวาจาสาธยายาทธตมณ์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาการยะบูชาแด่องค์พระคำวัปิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่ศิรา หลวงปู่บุญเดชและตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทว,วดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรยัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนสืบต่อไป สมันตาจักวารสุอัตระคัชันโตเทวตาสัทธัมมงมนีรัชชาสุนันโตสักขโมคทังสักเฆกามจารุเปเคลิสิกะกะตเตจันตริเควิมาเนที่เประเทจักขามตวรุณคหะเนเคหวัตุมิเคเต ภูมมาจะยันตุเทวาชารัราวิสเมยาขาคคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยยังมนิวารวัจนังสาทวโมเสุนันโตธรรมัสวรณกรโออามพทันตาธรรมัสวรณก์การโออยมพทันตาธรรมัสวรรค์กรออามพทันตา นโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสทิเมโหตุสัมภทานัตนตถิเมสระนังอันยังทมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสทิเมโหตุสัมภทานัตนตถิเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสทิเมโหตุสัมภทา มหาการุณิโกนาโถอัธายสัมภปานินางโพเรตวาปารมีสัมภปัตโตสัมโพธิมุนตมังเอเตนสันจวัตเชนัมโหตุสัมภปัตทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัมภปานินางโปเรตวาปารมีสัมภปัตโตสัมโพธิมุนตมังเอเตนสันจวัตเชนัมโหตุสัมภปัตทวามหาการุ นิโนาโทสุขายสัมภาปานินางโปเรตวะปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมัเอเตนะสันจวันเชนามะาโหตุสัมภปันทวาบทมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมาญาปะขวาสังเกสุวิหารติกะเปรรวันตุกสัมิงมหาวัเนมหาตาปิภูสังเขนสิ่งทิงปันจะมันเตหิพิงคุสเตหิสัพเพหิวารหันเตหิทางจารโอคาธาตุหิเทวตาเยปภูเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัศนายภิกขุสังขันจะอาจกโพเจตุนังสุทธาวาสกายิกานะเทเอวนังเอตถโหสิอางโภภะคะวาสังเกสุวิหารติกะปร ระวันทุกสสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเขนสิทธิงปัพนกัมมันเตหิภิกุสเตหิสัพเพหะวะระหันเตหิทัพจโรโรคัทธาตุเทวตาเยปุยเยณสันนิปติตาโหจิพะวันตังทันสนายปิภุสังคันแต่ยันนุนามยามปิเยนะภะควาเตนุมาสังกัเอียมาอุปะสังกบมิตาวะภควโตสันติเกปันเกกัคาถาพาสัยยามาติอตโคตาเทวตาไสยถาปิณามะภะวาปริโส สำมัจจิตังวาพาหังภาษาเรยยภาษาเรตังวาพาหังสามเนตชัยยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรีตาภคะวโตปรตโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกัมันตังอัตถังสุเอกัมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคตาทัง อาภาสิมหาสัมมาโยปวนัสสมมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตมะยิมังธรรมมาสัมยังทัตจิตาเยวะอ布拉สังคันติติอัตาโคปาราเทวตาภะโวโตสันติเกอิมังภาตังอาภาสิตาตระพิโกธรรมาทังสุจิตตังอัตโนจุกังมังสุสารติวเนตานิกเหตวะ ปินทระยันเฮราคันต uh, mm ิปันทิตาตีมอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาคีรังเชตวาปารีคังอินทะคีรังโอหัเจเมชาเตจารันติสุทาพิมาราจขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิปุณธังสารนังคตาเสนาเตขมิสันติอภิยาจุภูมิเงวหายะปนุตสังเทหัง เทวายังปริปุเรศันติติอัตโกภควาปิกขวามันเตสิเยปุเยนาภิกขเวตาสัสรโรกถาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายพิกุสังคันตเยปิเตภิกขเวอหิสุอัติจัมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภิกขวันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอหิสุปัเสยถาปิไมยัหังเอตระหิอเยปิเตภิกขเว พระวิสันติอนาคตมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิปภะวันตานังเอตัะปรมาเยวะเขวะตาสัททิปติตตาพระวิสันติไสเอทาปิไมายะหังเอตระหิยาจิตคิดสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิคิดแต่ยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเคศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราทาทุกังมนสิกรรตภาสิสามีติเอวังปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจักโสสุงภควาเอตตะทวโรจะ เจ้ากับมนุษยกัดสามียัดขับพุมาทัศสิตาเยสิตาเคระขับรังไปหีตัดตาสังเณยตาปฐุสีหาองศรีนาโรมหังสาสิสัมพุโนโอตาธรรมเดชสาตุธาวิปัสสนาณามนาเวราภิโยปัจจตาเตจตวาวันิกาเป็นรัตถเวตโตอามัตติสัทธาสาวกเกสสนเนรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชาณัคภิกขวเตจะอาตาปมกรุงสุตววพุทธัสสะสสนังเตสัมปตะรุงยานังมรุสาตุทัรสัสนังอะเปเกตธรรมสตะ มัทราคุงสหัสสะมัทธาสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอสาธรรมทสุงอเปเกนธมทัะคุงศีสาสัพพาปตาอหตัจสัพพังหิญญาญาควักิตวันจักมตโตอามติสัทาสาวกเกศเนรตเตวกกายะภิกันตาเตวิชานาทภิกโยเยวหังจิตสามีทิราหิอนปุโสอนุปปโสสัตตสาสาวยาคภูมากาเปรตวาอิิมันโตชิติมันโตวันมันโตยสันมตุมานาภิกมกุนังสิิุัง จะสหัสสายมโหตายักขานานันตะวริโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยัสัสนุโมทมานาอภิกรรมภิกขุนังสมิติมุนังสาตากิรติสาสายักขานานันตะวริโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยัสัสนุโมทมานาอภิกรรมภิกขุนังสมิติมุนังอิเตเตโสรสสหัสสายักขานานันตะวริโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยัสัสนุโมทมานาอภิกรรมภิกขุนังสมิติมุนังเวสาเมิตาปัจจัตตายักขานานันตะวริโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยัสัสนุโมทมานาอภิกรรมุนัง กุมพิโรธราชกิโกเวปุรันสักนิเวสนังพิโยนังสัตหสังยักขานังปิยปสาสติกุมพิโรธราชกิโกศุภะเข้สมิติมุณังปริมาณเดชสังราชาตตระทพบสาตติพันธพานังอธิปติมหาราชาจิจสัจโสกุตตาปิตาสภาวอินวานาหามาภราอิมันโตชิติมันโตวันมันโตยัสสินุโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติมุัง ท้กิดนาจาสังราชาวิรุฬหโหตับสัตติุพันธานังอธิปติมหาราชาญาสัสสโสปุตตาปิตาสาวะโวอินทมานามหาปราชอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยาสสินุมทมาณาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิเตงุนังปฉิมันติสังราชาวิรุปโขปัสสัตตินาคาณังอธิปติมหาราชาญาสัสสโสปุตตาปิตาสาวะโวอินทมานามหาปราชอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยาสสินุมทมาณาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิเตงุนัง utarana ja tisang raja kuwero tapasasati yakka nang atipati maharaja ya satsiso buddha pittasapahawo indhamana mahabharaya itimanto chitimanto vanavanto ya satsino mudhamana atikamu bhikku nang simpiti punang buddhiman tisang tataratho thakini vinunhako pacimena wiro pakho kuwero utarana tisang ธารนามานาอัตถังสุปเนกกะเป็นรถเวเตสังมายวิโนทาสาอาคูวันเตนิกาสทามายากุเทินตูเวเทินตูวิภูจัูุโทจัพหัสหาันโนกามราเสตทศกิณุมาตุนิมาตุจะปนาโทโอปมัญโยจัตเทวาสุโตจะมาตุริกิตเสโนจะคันทพโพนาโรราชาชโนสะโพอาคูวันจัศีโคจวะติมพระรูสุริยะจะสาเอเตจันเยจัราชโนคันทภาสหราชพิโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติมุนังมาท้าคูสัมาทาคู นาภคษานาคาเวสราสหะตังจกากรรมพุทธะอาคุปยาคาจิตสหยัตถิยามุนาตตารธาจากอาภุนาคายัสสิโนเอราวันโนมหาณโสภะสุมิติภุนางเยนาคาราเสสหสาหารันติคิภากิชาปะคิวิถุจักขุเวหยาสาเตวะนาหมัดปัตตาจิตราสุปันนอิติเอสะนามังภะยอภยันตทานาคาราชา นาคาราชานามสิสุปนันธุโตเขมมากาสิพุทโธสันหิวุจายหิปวะจันตานาคาสุปาันนาธรมากังสุุทังชิตาวราเทนะสมุทังอสุราสิตาพัตตะโรอวัสเตอิทิมัโตยะตัโนการะรังชามหาปิสมาอสุราธานาเตขัาสสะเวป,ปจิติสุจิตติปะจะมหาราโทนามวติสหะสัตันจะปริตุตานังสัพพิเวโรจน,นามากาสันหิจวะพระริงเสนาราหุธรรมะขงสงมโยธานิพันธนเตภิกขุนังสิมิติุนัง อาปจตตะเทวาปฐวีเตโชกวาโยตถาคุมวโรณาวารุณาเทวาโสโมเจยะสัชสหามิตากรุณากายตาอาคุเทวาเจะศัโนสเทเตธาธากยาสเพนานันตวัณิโนติมันโตชิตมันโตวันมันโตยาศัโนุมธมานาอภิกรรมภิกุนังสมิติมุนังเวทุจเทวาสารีจัสมาจัตุเวยักมากจัตสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตาคระสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตานักขตตานิปรากิตวาอาคุมันทวรากาวาสุนังวาสโวเศรธโสตโกะ ตโกปาคริพุทโธตะโกปาคภริทัตโตเถเทเถากายาสเพนนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัจจินโมทุมานาอภิกรรมุงพิกขุนังสิปิจุณังปะทาคูสาโพเทวาชารมกิีสิขาริวาฤทธิกาอริตกาจารโอลาชาจะอุมมาปุภานิพาสิโนปรตนาสหธรรมะจะจจุตาจะเนีเชกาทะรยุรจิราอาคุอาคุวัสเนสิกโนเถเทเถถากายาสเพนนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัจจินโมทุมานาอภิกรรมุงพิกขุนังสิปิจุณัง สมานามหาสมานามานุษามันสุตมาติภาปเทอกกาอาคูอาคูมโนปเทืสิกาอปทาโคริโยเยวายิยกาโรหิตตวะสิกโนปัรคาหามหาปัรคาอาคุเทวายาสสิโนเทเสเตสธัตธะยะจเพนันนันตุวันนิโนอิชิมันโตชิติมันโตวันวันโตยาสสิโนมธมานะพิกามุงพิโุนงสัปฏิโกนางสุกกะกัลุมหารุณาอาคุเวคานาสาสหโอทาตะไยหาปะโมทาอาคุเทวาจาสนาสทามันตาหะรัชามิสการจิยัสสิโน ธนยังญาอคาปัจจุโนโยติสะอภิสติเสเถระถะกยาสเปนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันลันโตยาสสินโนมุทมานาอภิกรรมโมภิกขุนางสตปิณนังเขมิยาตุสิตายามาทัศกันตกายจะยัตสิโนสัมปิจตการามาเสถาชุติมานาจสวานิมารติโนอาคุอัาคุปริมิตาเสเถระถะกยาสเปนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยาสสินโนมุทมานาอภิกรรมโมภิกขุนางสตปิณนังเสตเทระถิวันนิกายาสเปนันตวันนิโนนามันไวยเดนะ ปาวุทธาติมัเชืรังโอตินานาทศวังโอคะตินานาสาสัวังทะเคมโหขตาลังนาทังตจตังวะอสิตาติตังสุพมมะปรามัตโตจะปุตาปิจัตุตาปิอิหิมันโตสัสนังโกมรโรติโสจัตโสภาคาเสวติมุนังสหัสพมมะโรกานังมหัพมาพิตรติอุปนโนตโตชุติมันโตปิสมากายโยจาศิโสทะเทถะอิสระอาภูปัญเจกสวัติโน เตสันเตมันเจโตอาคาหารโตปริวาริโตเตสเพเพพิกันเตสินเทเทเวสพรมวเตมารเสนาพิกามีภาษากันหัสาะพันยังเอถะคันนาถะพันถะราเขนำพธมัทโธสมตาปริวารเรถะมโวโมจิถะโคจิตนางอิติตถะมาเสนโนสักการนาหัสเซนาเปสีปานินาตวรัหะจักธรรมา ตระมาหัจจะสรังตตะเพรวังยาท้าภวสโกมีโคทนันโตชีวิตุโกเจถาสุปจุดทาวติสะกดทัวสยามวเสตันจะสับพังปิญญายะวะวักจิตวันจักขุมัตโตอามันติเยสัทธาสาวกเกสัถเนรเตมารเสนาภิดกันตาเตวิชานณทพิโกเตจะอาตปาหมกรุงสุตวพุทธันสาสานังเวตราเคหิปะกามุงเนสังโรมัมปิอิเชยุงเสเพวิชิตาสังขมาพยาจิตาเจสเชโนโมทัติสหาภูเกดิหิสาวกาเตชะเนิสุตาเต เราไปบทจุลชัพตะถา นักโมเมพุทธเตชะสารตนาตยธรรมมกาเตชะปส,สิทธิประสิทวานารายปารเมสวราสิทธิพรุรมมาจะอินทาจะจตโตโรกาเพรขกา,าสมุนทาภูตาขังธาจะสับระชัยยปสิทธิพะวันตุเตชัยาชัยยทอรนีทอรนีอุทธิอุทธตินักทินาทีชัยาชัยยคันคันนาตรนิสยนิระไัยยเสระสุเมรุระ ชาปนาราชีชยชยคัมธระโสพินาเขมนทนาธีปิสาจะพูตการีชยยชยทุนิมตโรคีชัยยชยยสิงีสุทาคาณุคขชาชัยยชยยรุณมุขสาตราชัยยชัยยะจปพินาทัุรคันทักังชัยยชัยยขจคันตุระคณนสุกรภูชังขสีหาพยังขทีปาชัยยชยรุณมุขยาตราชินาเสนาิกุภุรสุ ธิรตีชยยชยยสุขาสุขาชีวีชยยชยยทรณีตเรสัทธาสุชยยชยยชยยทรณีสานตีสัทธาชยยชยยมังกราระยาพวังเคชยยชยยวรนักเคชยยชยยรคเสสุรภูชเตชาชยยะชยยพรหมเมทคนาชยยชยยราชาสิราชชยังชยยชยยปัทวิงสัมพังชยยชยยะอรหันตังปเจกพุ ทสาวกังชยชยมหิสุรังคาาโรหาริมทเทวาชยชยปรุมาสุรังโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปภังโคจันทิมาระวิอินโธจาเวนตโยจากุเวโรวารุโนเีจางกีวายโยจ้าปาจุุนาโหกุมาโรทัตตารทัโกอัตรสัมหาเทวาสิทิตาปัสสาทโยเอสิโนสาวกั up. เฮชัยยาราโมภวันตุโนชัยยาธรรมโมจะสังโคจะกคสปาโรจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะสดที่ภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุโนชัยยงมังคารชัยโยปิพุทธสสิริมาโตอะยังมารัชยปปิมาโตปราชัยโยุงโพสยามโพธิมันเถปโมธิตาชัยยตทาพรหมมขนาไมเฮสิโน โมชโยปีพุทธสัสสิริมาโตอจยังนารสจปาปิมาโตปราชโยขุงโคสยมโพ สยามโพทิมันเถปโมติตาชัยยตถาอินทขนามเหสิโนชโยปิพุทธาสสิริมาโตอายังมารัชจปาปิมาโตพระราชโยองโคสยามโตธิมันเทปโมติตาชัยยตถาเทวขนามเฮสิโนชโยปิพุทธาสสิริมาโตอายังมารัชจปาปิมาโตพระราชโยองโคสยามโตธิมันเถปโมติตาชัยยตถาสุปันนขนามเฮสิโนชโยปิพุทธาสสิริมา โตอาญมารัตถปาปิมาโตปราชาโยุงโคสยามโตทิมันเทปโมธิตาชัยยตถาณะขขนาไมเอสินชโยปิพุทธัสสิริมาโตอายญมารัจถปาปิมาโตปราชาโยุงโคสยามโพทิมันเทปโมธิตาชัยยตถาสักครัมมะขณาไมเอสินุเฉยนโตโพธิยาโมเรสกตยานังนันทิวันถโนเอวังตะวังมิชยโยหิชยันสุเฉยมังคะเรอะภราชิตา ัรังเกศีเสปัทวิโปคเรอภิเสกสัมภพุทธานังอักขปัตโตภโมทติสุนักขัดตังสุมังครังสุปัพาตังสุหุตทีตังสุขโนสุโมหุโตจสุยิถังพรหมจาริสุปทักขิดนางกายกรรมมังวาจากรรมมังปทักขิดนางปทักขิดนางมโนกรรมมังปณีทีเตปทักขิดนาปทักขิดนานิกันตวานรพันตเทปปักขิเนเตอรรธาสุกิตา เปีรุณหาพุทธสาสัตวนิโรคาสุก,กิตาโมทัสหสัพเพหิยาติภิกขะ สุนันโพนโตเยเทวะอสเมิงธาเนอติอิทธาธีคายุกาสัทธาหตุสุขิตาหตุสัมพทาระทั้งตุสัมมัสสตานังรักคั้งตุจินาสาสัตังยากากิปันคะนาเตสังสัพเทปุเรนตุมโนระธายุตตะกาเรปวัตสังตุวัดสังวัตสาวราหะกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุยะสัมพทากายสุขังจิตตสุขังระตุยะธาหังไปตตอนต่อไปบทสวด ธรรมนยิยามสุตังเอวังเมสุตังเอตังสัมภิญญภคะวาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาคปินติกัสสารตาเมตตระโคภคะวาภิกขุอามันเตติพิงขัโวติภะขันเตติเตภิกขุภะวะโตาปัจจัดโสสุงภคะวาเอตทวโวจะ อุปาทาวาพิกเขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาจุกิธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจติตามตถาคโตอภิสัมพุทธิติอภิสัมเิอภิสัมพุทธิินตวาอภิสัมเตวาอาติขติเทเสติปันยะเปติปันทะเปติวิวรติวิภัชติอุนตานีกรโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิกเขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตา นังทิตาวสาธาตุธรรมมันทิตตตาธรรมมิยามตาศัพท์เพสังขารทุกขาติตังตถาคตโออภิสัมพุนชติอภิสมติอภิสัมพุทธิจตตวาอภิสมีตตวาอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวรติวิภัชติอุนตานีกโรติศัพ์เพสังขารทุกขาติอุปาทาวาพิงขเวตถาคตาัะอนุปาทาวาตถาคตาหนึงทิตาวสาธาตุธรรมมันทิตตตาธรรมมัน ยามตาสัพเพธรรมาอัตตาติตังตถาคโตอภิสัมกุลชติอภิสมเมติอภิสัมกุลชินตวาอภิสมเมตวาอาติกติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุนตานีกโรติสัพเพธรรมาอัตตาติอิธรรมโวจะพระขวาอันตมนาเตปินคูพระขวโตภาสิตังอภินันทุนตี ต่อไปปันเทิรัตตภะคาอติตังนานะวาพระเมยยะนาปฏิคังเกอนาณาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พลิงะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาติตีตัมปะญหนังตังอปันจักอนาตัฒมสิ่งเป็นอดีตกระไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธรรมังตัถะตถะวิปัสสติอาสังหิรัปอสังฟังตังวิภามารุพะโรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคันแครนเขาคนขรอบคุณอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรางสเวพึงทาความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครเร่าจะรู้ความตายเมืบ่บนพรุ่งนี้นั้นฮินโนสังฆรันเตนนะัมหาเสเนีนมัมจ,จุนาเพราะว่าการผัดเยี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริม,มาตาปิงอโหรัต,ตะมะคันทิตังตังเวพันเทพรตติสันโตอาจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดทานทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมธรรมะสัมเวิครัขปัจเบคขณะพัฒนขะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรปรโรคํานำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปทำนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแรไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสังมยามารีตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแพ้ บรรณะปริโยาสนานังเนชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอน,นิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยงพระณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอัจจรรร่างกายนี้มีระตั้งอยู่นานอเปเตทวิญญโงคันคันปล่าจักรยญยานชุตโทอันเขาจิ้งเสียแล้วอภิเสตเติกัดนอนทับทัวินซึ่งแผ่นดินกับหินขรัง,ขงอิวะปรดดังว่าท่อนไม้แรกท่อนฟืน นี่ระับังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่ทิ้งหนออุปาทวัยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตตวานิรุตันติทันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปัตสโม,มสุขโขความเข้าไปสูบหรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรังติจักสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุดจากมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทว่าหัมมิษามิเราจะตายอย่างนั้นเมือนั้นอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมธาสังสโยความสงสัยในความตายน,นี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยเมตตายยังเป็นจิต ยังกินจิกุสรังกับมังสัพเพหิคเตหิกตังกุณยังโนอัตโมทังสุสุนันตุโภโตเยเทวาอัตมินทาในอติขตาทีคายุกาสภาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปโมตจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุขาปโมตจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุขาปโมตจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหตุทุขาปโมตจันตตสัพเพปิสาสัพเพยัก้าสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุขาปโมตจันโต ส uh aya, ัพเพอาจาริบุชาญะสุขิตาโหตุทุกขาปมุตจันโตสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุตจันโตสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุขาปมุตจันโตสัพเพสามตินังสมิชันตุโวต่อไปบทบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสโตอะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสโตอะคันติมายะอิติภะคะวาข้าพเจ้าขอนอบน้องแด่กเจ้าบุคคลสมเด็จหลวงป่อทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้โชคดีซึ่งเข้ามาสักิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้บทปฏิทานะครัายาเทวตาสันติวิหารวาสิกีทูเปคาเรโพทิคาเรตัดหิงตัดหิงตาธรรมวทาเนนภวันตุปูชิตาโสดทิ้งกอรนเตทวิหารมันทะเรเทราจะมัชานวกาจะพิกภโก สารามิกาธานปติอุปาสกาขามาจเกเทสานิขมาจิสราสัปปานภูตาสุขิตาพวันกุเตชราพุชาเยปิจอันทรสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิจญานิกังธรรม,มวรังปฏิจเตสัเพปิทุขัสสก,กรณทุสังขยัง คาตุเจรังสตังทัพโมธรรมมัธราจกุขาสังโฆโหตุสมักโววะอัฏฐายจัยนิกายจักอามิระคาตุสัตัมโมสัเพติธรรมจาริโนวุตถิสัมปะปุณนยามะทมเมอริยปะเวทิเตปะสนนาหนตุสัพเพติปันหโพพุธสาเสนสัมาทารังปะเวทชันโตกาเรเทโวปวัตสตตวุติภาวยะสัตตานังสมิทังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจัตธรัชชนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทำเมนักราชาโน ปัจังรักขันตุสัพพทาอันชิญเทวดาตกรักทุขปัตตาเจนิทุกขาภยะปัตตาเจนิภิยะโสกปัตตาเจนิโสก,กาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวะตาจะอัมเหิสัมปตังคุณยะสัมปตังสัพเพเทวานุโม,มทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาเิรตาหนตุพันชั้นตุเทว,วตาตตา โหตุสัพพังสุมังฆรังรักขันตุสัมภเทวตาสัพพุทธานุภาเวนโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัมพังสุมังฆรังรักขันตุสัมภเทวตาสัมพธรรมมานุภาเวนโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัมพังสุมังฆรักรักขันตุสัมภเทวตาสัพพังฆานุภาเวนโสติโหนตุนิรันตรัง คาถาเข้าต no ัวเองก้าจบสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปัต ตาปัจเจกานันจะยังพรังรหังตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังรหังตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังรหังตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังรหังตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสเปพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยัง ขรังรหัตานันจะเตเชนะระกังพันธานีสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาพยายพิทธม์นี้ข้าพเจ้าขอน้องกระเร้าทิฏถวายเป็นพระราชกุสนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุรเกตพระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จส่สวรรคารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สินมงคลแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าแถวคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้ข้พาพเจ้ามีแรงได้ได้อันสิ่ิดิตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีกอยากย,ยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยขอให้ข้พาพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมันงม่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงามตลอดการรนานเทินอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนมโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ ปรดประสิทธิราสตร์น้องสงอนุภาพเหม่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเสรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิบอมเรตได้จกดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและวิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นริมงคลเก้ท,กที่ได้ครอบครองและผู้บูชาทุกคนทุกท่านทุกประการเพิ่อนสาธุสาธุสาธุอะนุโมทามิ สำหรับการสวดครั้งที่ 5, 6กก็เป็นอันจบสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ดีสาธุ